ดราม่าสนั่นอีก มิย่าทองเจือโผล่ปาร์ตี้อายุ 20 บวก จวกเละอภิสิทธิ์ลูกคนดัง หลังเพิ่งโดนกระแสดราม่าถ่ายรูปใกล้ชิดแฟนอย่างไม่เหมาะสม ระหว่างอาชิมิย่าสองทายาทดาราชื่อดัง ที่มักจะถ่ายรูปหวานๆออกสื่อกันอยู่เป็นประจำ แต่คนมองว่าเกินงาม ด้วยอายุทั้งคู่ยังไม่ถือว่าเป็นผู้ใหญ่มากนัก มิย่าทองเจืออายุเพียง 16-17 ปีเท่านั้น ล่าสุดมีดราม่าอีก เมื่อมีรูปมิย่าโผล่ร่วมงานปาร์ตี้ที่จำกัดอายุ 20 ปีขึ้นไป งานนี้ทัวร์ลงยับ มิย่าพิชาทองเจือลูกสาวพีททองเจือ โดนผู้ใช้บัญชีทวิตเตอร์รายหนึ่ง ออกมาโพสต์เรียกทัวร์ถึงประเด็นน้องมิย่าอายุ 17 ปี แต่กลับมีภาพเข้างานปาร์ตี้ที่จำกัดเฉพาะอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และยังมีภาพขับรถอีกด้วย แม้การขับรถจะเป็นแค่การถ่าย MV แต่มองว่าเหมาะสมแล้วหรือ เพราะกฎหมายระบุชัดว่า ผู้ที่จะมีใบขับขี่รถยนต์ได้ต้องมีอายุ 18 ปีขึ้นไป แบบนี้จะเป็นตัวอย่างไม่ดีให้เยาวชนที่อายุยังไม่ถึงหรือเปล่า สำหรับปาร์ตี้ที่มิย่าไปร่วมนั้นเป็นงาน One Soju Night Out นำทีมโดยศิลปินเกาหลีชื่อดังเจปาร์ค จัดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 16 เมษายน 2566 ที่ไทเลียคลับแบงคอกย่านสุขุมวิท โดยในงานดังกล่าวมีการกำหนดเงื่อนไขชัดเจนว่า ผู้เข้าร่วมงานต้องมีอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ชาวเน็ตต่างวิจารณ์กันอย่างหนักว่าทั้งสองสาว มิย่าและเซย่าสามารถเข้าไปร่วมงานได้อย่างไร เพราะมิย่าอายุประมาณ 17 ปี และเซย่าคาดว่าก็ยังอายุไม่ถึง 20 ปีเช่นเดียวกัน และยังตั้งคำถามถึงสถานบันเทิงว่าให้เด็กที่อายุต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์เข้าไปในงานได้อย่างไร แต่อีกส่วนก็มาชี้แจงให้ฟังว่าคงเป็นเพราะมีผู้ปกครองพาไป เนื่องจากฟลุกเกริกพลได้โพสต์รูปร่วมงานปาร์ตี้นี้ และยังร่วมเฟรมกับอาชีลูกชายและน้องมิย่ารวมไปถึงมีภาพของหนุ่มไบรท์วชิรวิทย์อีกด้วย จึงมองว่าคงไม่เป็นไรเพราะฟลุกคงพาเข้าไปหรือเปล่า